สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักประจำเดือนสิงหาคม 2563 ของชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะสำหรับดวงความรักคลิปนี้นะคะ จะแบ่งคำทำนายออกเป็นความรัก 3 สถานะด้วยกัน ทั้งความรักคนโสด ความรักคนมีแฟนแล้วนะคะ แล้วก็ความรักของคนที่ยังคุยๆหรือยังไม่ชัดเจน ก็เลือกฟังกันได้จาก Time Stamp ได้เลยนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้ทาง Line ID hui.srivorarak หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะสำหรับดวงของคนโสดชาวราศีมีนนะคะ เดือนสิงหาคมนี้นะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกัน ฝั่งตัวคุณนะคะได้ไพ่ The Temperance นะคะ Seven of Pentacles นะคะ โอกาสที่จะเข้ามาเป็น Three of Pentacles นะคะ แล้วก็ Two of Wands โอเค บทสรุปความรักของคุณนะคะ Hermit นะคะ แล้วก็ The Fool โอเค ดูเหมือนว่าช่วงเดือนนี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังปรับปรุงตัวนะคะ ปรับปรุงบุคลิก ปรับปรุงเรื่องของแบบเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบางอย่างมานะคะ เรื่องของเงินเงินทองทองน่าจะเป็นอะไรที่คุณน่าจะเหมือนแบบค่อนข้าง เหนื่อยในการหาเหนื่อยในการแบบว่าอดทนรอคอยอยู่พอสมควรนะคะนะช่วงเดือนนี้นะ เรื่องของความรักมันไม่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญสักเท่าไหร่นะเพราะว่าในไพ่ทั้งหมดเนี้ยนะคะไพ่ที่มันเป็นเรื่องของความรักตรงๆเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยนะคะ เรื่องอื่นๆน่าจะสำคัญกับชีวิตคุณมากกว่านะถามว่าจะมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณไหมนะมีโอกาสนะน่าจะเป็นโอกาสที่เข้ามาในเรื่องของแบบการติดต่อประสานงานกันในเรื่องของการเงินการงานอะไรทำนองนี้น่าจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะแบบเอางานเอาจ็อบมาให้นะคะนะเป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรพวกนี้เข้ามาให้ด้วยนะคะ มีโอกาสที่เขาน่าจะเป็นคนที่ทำงานในแวดวงงานก่อสร้างงานตกแต่งอะไรทำนองนี้นะแต่นี้ก็ต้องดูนิดนึงนะคะ เพราะว่า คนนี้เขาเข้ามากับเรื่องของผลประโยชน์นะคะแล้วก็เรื่องของการงานอาจจะมาอยากได้คนอย่างคุณไปเป็นผู้ช่วยไปอะไรทำนองนี้แต่ในแง่ของความรักมันก็ตีความได้เหมือนกันนะคะว่าคนคนนี้ก็เข้ามาเนี่ยคือเขาก็เอามา คือเอาคุณเป็นตัวเลือกอะไม่ได้เอาคุณเป็นตัวจริงอะนะคะต้องบอกว่าแบบนี้นะพอมาถึงบทสรุปเรื่องของความรักนะคะHermit แบบนี้นะคะ The Fool แบบนี้นะคะอาจารย์มองว่าคือคุณก็น่าจะยังคงโสดต่อไปก่อนนะคะเผลอๆตัวคุณเองเนี่ยนะรู้ว่ามีคนมาจีบแต่คุณก็ยังไม่อยากเอาไม่อยากได้อะฉันอยากอยู่เงียบๆฉันอยากแบบไม่อยากจะเอาใครไม่อยากจะได้ใครนะอยู่คนเดียวแบบนี้ก็ happy ดีอยู่แล้วนะคะมีเรื่องอื่นๆให้เครียดก็แบบก็ปวดหัวพออยู่แล้วอะนะคะนะแล้วก็ช่วงเดือนนี้นะคะนะก็ อาจจะถ้าหากว่าใครบางคนที่แบบเริ่มรู้สึกเหงาๆหรือว่าอยากหาคนคุยก็อาจจะมีเข้ามาบ้างนะคะเป็น The Fool นะก็อาจจะแค่คุยแบบแค่ขำๆอะค่ะนะยังไม่มีอะไรที่มันแบบเป็นเรื่องราวจริงจังอะไรอย่างนี้ขึ้นมาได้นะ ต่อมานะคะความรักของชาวราศีมีนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วในช่วงเดือนสิงหานะมาดูกันว่าชีวิตรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ฝั่งคุณนะคะKnight of Cups นะ The Star ฝั่งแฟนคุณนะคะ Nine of Cups นะคะQueen of Swords บทสรุป Two of Swords นะคะ Eight of Pentacles นะคะสำหรับคนมีแฟนแล้วนะอาจารย์มองว่าตัวคุณเดือนนี้จะค่อนข้างงองแงงพอสมควร <laughs> งองแงงนี่คือขี้งอนนะคะบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณก็เอามางอนละนะคะนะเขาอาจจะลืมวันเกิดคุณลืมเรื่องของแบบวาระสำคัญลืมวันครบรอบลืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็เอามางอนละมาอะไรละอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งความจริงแล้วอาจารย์มองว่าเขาก็ค่อนข้างเข้าหาคุณเยอะอยู่พอสมควรนะโอเคแหละอาจจะมีแบบนอกลู่นอกทางอะไรอย่างนี้ไปบ้างนะคะแต่ช่วงเดือนนี้เขาน่าจะมีเวลาให้คุณอ่ะค่อนข้างเยอะนะคะคือแฟนคุณค่อนข้างหื่นนะพูดง่ายๆเดือนนี้นะแต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าจากทางฝั่งเขาเนี่ยน่าจะมีผู้ใหญ่เพศหญิงบางคนเข้ามากดดันหรือเข้ามาแบบว่ามาแซะมานู่นมานี่อยู่อาจจะเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงในครอบครัวอาจจะเป็นแม่ย่าป้ายายพี่สาวอะไรทำนองนี้นะคะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบเดือดร้อนรำคาญนะคะหรือว่าเข้ามาแบบกดดันเข้ามาบีบคั้นอะไรแฟนคุณบางอย่างด้วยนะ ทีนี้เนี่ยพอมาถึงบทสรุปความรักนะคะนะ2ดาบกับ8เหรียญ มันมีบางสถานการณ์บางครั้งเหมือนกันที่คุณทั้งคู่จะรู้สึกอึดอัดต่อกันนะคะคือสื่อสารกันไม่เข้าใจพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะนะหรือบางทีก็แบบพูดไปอย่างเข้าใจไปอีกอย่างนึงอะไรทำนองนี้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องแบบจุกจิกน่ารำคาญไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร นะคะ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่มันจะเป็นเรื่องสำคัญระหว่างคู่ของคุณเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของเงินทองทองด้วยแหละนะคะ มีเรื่องของการช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินอะไรอย่างนี้เข้ามานะคะ แฟนคุณหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่เหมือนแบบช่วงนี้ก็จะมีจ็อบนอกมีงานนอกมีอะไรพวกนี้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าแฟนคุณหรือว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ มีความชำนาญพิเศษอะไรบางอย่างนะทำให้มีคนมาจ้างงานที่ค่อนข้างถี่นะงานเงินจะค่อนข้างเยอะนะคะ มันทำให้คุณบางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะมันก็เลยทำคุณงอนนะคะนะบางทีก็ติดต่อไม่ได้มั่งติดต่อยากมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะเซ็งๆอ่ะนะคะนะแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะ ก็คือเคลียร์กันได้อะไรกันได้ โอเค ต่อมานะคะ สุดท้ายแล้วเรามาดูกันนะคะ ความรักของชาวราศีมีนที่มีคนคุยนะคะ หรือว่า status ยังไม่ชัดเจนนะคะ เรามาดูกันนะว่าเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้าง Seven of Swords นะคะ Ace of Cups ฝั่งคนคุย Five of Swords นะคะ Lovers นะคะ สถานการณ์เป็น Six of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles โอ้อาจารย์มองว่าคุณทั้งคู่นี่ก็พอกันเลยนะ ที่คุณระหว่างตัวคุณกับคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยนะคะ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างเจ้าชู้ลับๆล่อๆอยู่พอสมควรนะคะ ช่วงเดือนนี้มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะคือนอกจากคุยกับคนคุยคนนี้คุณอาจจะมีความรักครั้งใหม่ หรือว่าอาจจะแบบไปปลื้มใจไปปลื้มรู้สึกแบบหลงไหลได้ปลื้มใครบางคนน่ะที่ไม่ใช่คนคุยคนนี้อีกคนนึงแล้วล่ะนะคะ ในขณะที่ทางฝั่งคนคุยของคุณนะคะนะถึงเขาเนี่ย เขามักจะแสดงท่าทีแบบประเภทที่แบบมาหวงคุณมาอะไรคุณมาห้ามคุณไม่ให้อยู่อย่างนี้ คือแสดงท่าทีหึงหวงอะนะแต่ตัวเขาเองอะก็กลับไปมีคนอื่นอะคือกลับไปแบบว่า กลายเป็นว่าเขาไปมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์อีกอะแล้วก็เป็นความลับอะไรอย่างนี้ด้วย ไปแอบคุยกันอะไรลับๆไม่บอกใครอะไรทำนองเนี้ยนะคะอาจารย์ถึงได้มองว่าคุณก็แบบพอๆกันทั้งคู่อะนะคะทีนี้เรื่องของแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยคนนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ อาจารย์มองว่ามันยัง balance กันไปได้นะคุณยังไม่จบยังไม่เลิกยังไม่อะไรกันเลยอะนะคะ คือต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่เจอตัวเลือกที่มันแบบว่าชัวร์ว่าอยากจะไปกับคนอื่นมากกว่านะ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ชนิดที่มันแบ่งรับแบ่งสู้ไปเรื่อยๆนะคะ ใครขอเวลาคนนั้นเขาก็ให้เวลาใครขอแบบเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็แบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปถัวๆกันไปนะคะ เหมือนแบบแบ่งเวลากันใช้อ่ะนะคะ แบ่งๆกันไปเรียนรู้กันแล้วกัน ใช้ว่าแบ่งๆกันใช้แล้ววันนี้เกลียดไงก็ไม่รู้นะคะ โอเค แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ คือคุณทั้งคู่นะคะ มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบว่า คือมีของขวัญของฝากของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เตรียมไว้เซอร์ไพรส์อีกฝ่ายหนึ่งนะคะนะเพราะว่ามันมีเรื่องของแบบนี้ Ace of Pentacles ขึ้นมานะคะ คู่ไหนที่คุยกันมานานแล้วยังไม่แบบความสัมพันธ์ยังไม่ได้แบบว่าถึงเนื้อถึงตัวกันสักทีนะ อาจารย์มองว่าสิงหาคมเนี้ยนะ คุณน่าจะเผด็จศึกกันแล้วล่ะนะคะนะเพราะว่า Ace of Pentacles มันเป็นไพ่ที่หมายถึงถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย มันเป็นเรื่องของเซ็กอะนะคะ น่าจะมีอาจจะแบบเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ครั้งแรกด้วยกันในเดือนสิงหาคมนี้นะ ก็โอเคนะคะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับดวงความรักชาวราศีมีนในช่วงเดือนสิงหานี้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย